แล้วแล้วพี่น้อง ก้อยกะปู มาซิมเบิ่งบัดนี้
ยก เออ
แช่ปูน้อยพี่น้อง ใส่โซดากับน้ำแข็ง ให้เนื้อมันกรอบแล้วเราก็สิ มาก้อยบาดทีนี้ แช่โซดาน้ำแข็งแล้วก็ก้อย พี่น้อง นอกน้ำแข็ง ปูนอกน้ำแข็งกับโซดา นอกน้ำแข็งกับโซดา ก็มาทำก้อย
ว่าไปซะอี
มันกรอบเด้อพี่น้อง นอกน้ำแข็งกับโซดานี่ ปูจะกรอบ
ต้องซิมให้เบิ่ง
ของอ้อยคือยอดอ้อยอยู่สูงแล้วไปจับปกลง มันย่างเข้าไปไกลโพด
ไปซื้อกับไปสู่กับหมา
ใส่บักนาวลงไป
หยา
ก้อยปู ใส่บักนาวพี่น้อง ใส่บักนาว
เฮ้ยมันมักใหญ่เนาะภาษาทางนี้ห้ามเลยฮะ มักมา
โอ้ก็จะแปน เขาปิดก็
เอ้าคักบาดเด้
ต่อไปก็ ที่ตั้งมันยาแล้วมันหล่นอยู่
นี่ล่ะก้อยปู หอมห่วยห่วย หอมนั่น น้ำปลาแดก แล้วแล้วพี่น้อง ก้อยกะปู มาซิมเบิ่งบัดนี้
ยก เออ
แซ่บๆพี่น้อง
ฟังเสียง
อืม อืม อืม